Royal Mastermind กับยูฟัดวูฟครับวันนี้ก็มารุดนะมาช้าแล้วนะฮะ นะเขาตอบไป2ข้อแล้วนะฮะตอนนี้มารุดมีคะแนนเท่ากับณัฐทรงนะเท่ากันเลย นะฮะ ฉากนี้ครับ ฮิเมนดอฟโอ้หลังๆผมจำชื่อฉากได้หมดเลยเนาะไม่ต้องดูชื่อแค่ดูแผนที่ผมก็รู้แล้วว่ามันชื่ออะไร นะฮะ วีโก้ ไม่ใช่ละเฟสเฟ่ วีโก้มันไม่ใช่ละ นะมันโตโยต้าวีโก้ครับมันมีรถที่โรนลโดขับปะ เอ้ยใช่ปะหรือเมสซี่วะ วีโก้โรนัลโดถูกแล้วถูกแล้ว นะฮะ เนี่ยเอาละยังไงต่อตอนนี้ครับแฟตวูฟอยู่ด้านบนครับแล้วก็เลยอมัตเตอร์มาอยู่ด้านล่างฮะ นะ ตามนั้นอย่าลืมนะครับเดี๋ยววันที่20เรามีแข่งขันรอบคัดเลือกไปมอเลสเพย์นะครับแล้วก็11 10 11 12ที่ ไบเทคบางนาครับเรามีรอบชิงชนะเลิศครับ คู่ที่แล้วใครชนะไม่ได้ดูคู่ที่แล้วใครชนะครับ ยูเดนแพ้ฮะ งงปะถามใครชนะเราตอบยูเดนแพ้ครับ และตรงนี้ฮะ110ทางด้านของแฟตวูฟวันนี้เอา110มา3คันครับแล้ว50 100มา2คันที่2คันโอ้เอา Heavy Tank มาหมดเลยนะฮะ5คันส่วนทางด้านของ PVP เช่นเดียวกันครับ Heavy Tank 5คันประกอบด้วย110ครับอี3 2คันแล้วก็13แล้วก็50 100 1คันครับไอ้2คันเนี้ย เนี่ยครับ รถญี่ปุ่นมาแล้วเหรอ มันมาแค่พรีเมียมไม่ใช่เหรอญี่ปุ่นอ่ะ ญี่ปุ่นมาแล้วเหรอ แล้วก็ที่หนึ่งของยูแฟตวูฟระเบิดไปแล้วฮะยูแฟตวูฟเขาต้องการชัยชนะให้ได้ครับแต่ว่า เป็นเรื่องที่ยากครับเรื่องมัตเตอร์ไมก็ไม่ยอมแน่ๆเพราะว่าเขามาจากแคน PVP ถ้าเกิดแฟตวูฟคะแนนขึ้นไปเนี่ยจะไปเบียดพวก PVP นะเขาไม่ยอมแน่ๆฮะเขาต้องช่วยเพื่อนเขานะ1-0นะครับตอนนี้ทางด้านของ PVP นำอยู่ครับ แล้วขึ้นมาตรงนี้ครับผมจะไปไหนต่อฮะ อ๋อโอเคโอเค นะ เล่นเครื่องบินอยู่โอเคฮะ ก็เดี๋ยวจะมีเกมเครื่องบินนะครับ War of Warplane นะแล้วก็เดี๋ยวท้ายปีมี War of Warship ครับแล้วก็ปีนู้นนะฮะจะเอา3เกมมารวมกันเป็น World of the War นะฮะ นี่ นะ World of the War ครับเป็นเกมรถถังเครื่องบินแล้วก็เรือครับ3เกมเล่นพร้อมกันเลยนะก็จะแล้วแต่ใครจะขี่เรือคือขี่เครื่องบินหรือว่าจะขับรถถังก็แล้วแต่ฮะ นะฮะ ก็ประมาณว่าตอนแรกก็ขับเรือก่อนโดนยิงตึ้มขี่เครื่องบินหนีครับโดนยิงเครื่องบินระเบิดตึ้มโดดลงมาขี่รถถังต่ออะไรประมาณเนี้ย มันจะมีเปล่าวะนะน่าจะมันเนาะ <laughs> ก็ดูกันแล้วกันว่าเป็นยังไงนะฮะ อ่ะแล้วตรงนี้ฮะเข็นขึ้นมาตรงนี้เจอข้างหน้า3คัน ดักอยู่ครับไม่กล้าไปนะทางด้านของแฟตวูฟ โอ้เลยครับตรงนี้ฮะ27คนแล้ว ถอยมาก่อนลูกถอยมาก่อน แล้วก็ตอนนี้ครับทีหนึ่งตายไปแล้วครับ ทั้งคู่เลยแล้วก็110โดนยิงกลับขวามาสะดุ้งเลยถอยทันทีฮะ เนี่ยครับแฟตวูฟครับโดนยิงด้านขวามาครับ <coughs> พยายามจะถอยมานะ แล้วไงต่อฮะ โอ้แล้วข้างหน้าครับมาแล้วครับหนึ่งคันเจอกันแล้วก็ระเบิดไปแล้วเป็น PVP ครับที่ระเบิดไป2คันแล้วเอาแล้วไงฮะแฟตวูฟกำลังตีตื้นขึ้นมาแล้วตอนนี้ PVP ได้อีก1คันครับตอนนี้3-2แล้วครับ3-2แฟตวูฟนำอยู่แล้วก็4-2ครับ เกมที่2ฮะตอนนี้โมเมนตัมไหลมาอยู่ทางด้านของยูแฟตวูฟแล้วฮะ ถ้าเขาชนะเกมนี้เสมอ1-1ครับเอาแล้วไง นะเฮ้อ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  กำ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 5แล้วครับ5-2แล้วครับแฟตวูฟครับ5-2แล้วครับผม นี่ฮะเรื่องที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้วฮะ1-1ครับเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดเลยจริงๆนะบอกตรงและเหลือคันเดียวครับไม่น่าจะรอดแล้วครับผม เนี่ยฮะ50 100ครับลูกแม็ก ยิงหมดแม็กก็ตายครับแล้วก็ฆ่าได้1คันแต่ว่าเลือดหวานเหลือเกินแล้วก็เรียบร้อยครับแหลกแตกด้วยฮะ จบเกมครับเสมอ 1-1 ฮะเอาวะ เกมนี้ยังอีกยาวไกลครับตอนแรกนึกว่าจบเร็วนะไปไปมามายังไม่จบครับ ไปไปมามายังไม่จบฮะเป็นทางด้านของแฟลตวูฟที่ตีตื้นขึ้นมาได้แล้ว พี่จะไม่ยอมจบเกมหรือว่าอย่างไร <laughs> งานเข้าแล้วฮะ <laughs> ทำไมไม่ชนะไปเลยฮะ50 100มันกระดาษ มันบาง หิวข้าว ทำใจเอาตลอดวิ่งเร็วบางชิปบางไป ฮ่าฮ่า อ๋อลืมไปเราลืมโชว์เสื้อนี่ตรานเรามีเสื้อของ วันนี้เราครบทุกแบรนด์เลย นะครับเสื้อของ Neolution Esport ครับ นะเมาส์ครับ Neolution Esport ครับ แผ่นรองเมาส์ครับเป็นของ Neolution Esport ครับ3อย่างแล้วนะ นะครับ หูฟังครับ Steel Series ครับไซบีเรียฮะ แล้วก็ TT อันนี้ อะไรนะ Shock Spin เนี่ย แล้วก็คีย์บอร์ดครับ Razer นะเรามีทุกยี่ห้อเลย แล้วก็เรามีแผ่นนี่ฮะของ Razer ด้วยเช่นเดียวกันนะขอบคุณทุกสื่อครับทุก gaming gear ครับไม่ว่าจะเป็น Neolution ครับSteel TT Razer ครับที่อุปการะคุณเรานะให้เรามีอุปกรณ์เครื่องมือใช้อย่างครบครันครับขอบคุณทุกแบรนด์ด้วยฮะแบรนด์ไหนสนใจอยากเป็นสปอนเซอร์ครับ ติดต่อมาได้ฮะเรารับทุกสปอนเซอร์ครับ เอาของมาก็ได้ครับจะเป็นเม็ดเงินก็ได้ครับอะไรก็ได้ฮะส่งมาให้เราเดี๋ยวผมโฆษณาให้อยากได้เร็วส่งมาส่วนตัวครับอยากได้ช้าๆส่งมาที่บริษัทครับอย่าลืมนะครับอยากได้ช้าๆบริษัทอยากได้แบบเร็วๆมาปั๊บขึ้นปั๊บส่งมาให้ผมถึงที่เลยเดี๋ยวจัดให้ฮะโอเคนะ <laughs>